สวัสดีครับ ก็ทำได้แค่นี้นะหมีเพราะว่าทำต่อไปกว่านี้ไม่ได้ มันผุ จะเห็นว่า อ้าขาหลุดเลย จะหาวิธีว่าจะเอากาวอัดให้มันอยู่เพื่อตั้งโชว์ไว้ที่บ้านของตัวเอง คงทำให้ใครก็เดี๋ยวเขาไปหักไปแตกเขาจะว่าเอาทำดีๆก็ไม่ได้ คือนี่เป็นหมีตัวแรกนะที่ลองทดลองแกะ เพราะไม้มันผุจริงๆข้างในมันผุ อันนี้ก็ผุเอากาวอัดไว้ แล้วขาหน้าข้างซ้ายก็อ้าอีกนะฮะ แต่ทำคือทดลองทำดูว่าเราสามารถจะทำให้สรีระไม้แกะสลักไม้ให้เป็นรูปหมีให้คล้ายสมจริงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ เพราะว่าตั้งโปรเจกต์โครงการชีวิตตัวเองไว้ว่าจะทำไม้พวกนี้หาไม้ดีๆทำแล้วก็จะลงน้ำมันรักษาไม้ลงสีไว้ แต่งไว้ อันนี้ไม่ได้ลงสีมันก็ดูยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะทำจริงๆแล้วเราจะลงสีรักษาไม้ยางไม้นะฮะแล้วจะเก็บไว้ในห้องเก็บของ รวบรวมได้พอสักจำนวนหนึ่งประมาณหนึ่งทำหลายๆอย่าง จะไปเปิดท้ายขายลูกตาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะนี่ลูกตา ลูกตาหมีจมูกปาก ปากนี้ต้องเรื่อยๆปาดเข้าไปให้ปัดอ้าปากหมีอ้าปาก เดินหาอาหาร เราดูจากรูปภาพถ่ายจริงแล้วก็มาให้สรีระสมจริง ไม่ใช่ให้ยืนขาตรงๆยืนนิ่งๆ แต่นั้นมันก็อย่างหนึ่ง แล้วก็เขานิยมกันมากไปตั้งตามในสวน เขาซื้อไปตั้งในสวนกันก็ส่วนใหญ่จะเป็นหมียืนนะฮะหมียืน ก็จะเป็นตัวต่อไปครั้งต่อไป วันนี้ทดลองนี้ก่อน เราเอาไม้ผุๆที่ว่าไปทำฟืนก็ไม่ได้ ไปทำอะไรก็ไม่ได้ เอามาลองแกะดูนะครับนะฮะสรีระของหมี บางคนทำขาจะก้าวไปทางเดียวกัน จริงๆมันผิดธรรมชาติของสัตว์สี่ขานะฮะสัตว์สี่ขา ถ้าขาขวาก้าวไปข้างหน้า ขาหลังขวาก็ต้องเหยียดไปข้างหลังนะฮะ มันจะสลับกัน จะไม่เดินเหมือนคนเราแกว่งขาถ้าก้าวเท้าซ้ายแล้วแกว่งแขนไปทางซ้าย มันจะเหมือนหุ่นกระบอกหุ่นเชิดนะฮะมันต้องเป็นธรรมชาติ เราก็เอาเลียนแบบธรรมชาติ อันนี้ก็ทำให้ดูกันแค่นี้ก่อน เพราะว่า ลุงมานพ เวลาว่างเลิกงานจาก เลิกงานมาถึงบ้านยังไม่มีอะไรทำแต่ตอนนี้มีงานอื่นทำแล้วก็อันนี้ก็จะพักไว้ก่อนแค่นี้ก่อน เพราะว่ามีโต๊ะเพื่อนเขาให้โต๊ะใหญ่แบบนี้แต่ว่าเขาโบราณของเก่ามาก 50-60 ปีแล้วเอามาให้ซ่อมขัดสีออกให้แล้วก็เพื่อจะลงสีใหม่ นะสังเกตได้ว่า หิมะเริ่มละลายหมดนะฮะ หิมะเริ่มละลายหน้าบ้านก็ยังรกๆใบไม้ ที่มันอยู่ใต้หิมะเรายังไม่ได้กวาดออก นั่นที่ทำนกฮูกมาไว้ ก็เอามาไว้ที่นี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งนะฮะต้องใช้ เครื่องกระดาษทรายขัดอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเห็นไม้ แตกนะครับ ไม้แห้งแตกเพราะฉะนั้นเราแกะแล้วเราต้อง ใส่น้ำยารักษาไม้เนื้อไม้ อันนี้เอาใบต้นไม้มามันแห้ง มาแขวนไว้ ครับ อันนี้ในยางรถยนต์ก็ปลูกลง หัวหอมของ ทิวลิปไว้ไม่โผล่สักต้นเลย เสียเงินเปล่ามั้ง ครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เอาไว้ทำคลิป ทำแกะอะไรใหม่ๆแล้วจะ มาทำคลิปให้ดูกันนะฮะ คือ ทำเป็นการศึกษานะฮะศึกษาของตัวเองฝึกหัดของตัวเองนะของลุงมานพเอง ทำเอง ดูแบบเขาดูอย่างเขาไม่มีใครเข้ามาสอนนะ ที่ตั้งใจจะแกะ มันมีมาต่อไม้ตรงนี้นะต้นเมเปิล ที่ตัดโค่นมันลงเพราะใบมันไประลงหลังคา เหลือตอตั้งไว้อย่างนี้ คือโครงการจะต้องแกะอาจจะเป็นนกฮูก หรืออะไรสักอย่างอาจจะเป็นนกฮูกหรือนกอินทรีอะไรก็ได้คือแน่นอน ใหญ่นะฮะอันนี้ เดี๋ยวได้เห็นสักวันหนึ่งปีนี้แหละ ว่างๆเดี๋ยวจะเอาฝึกไม้พวกนั้นก่อนแล้วก็จะมาลงตัวจริงตรงนี้ เปลือกไม้ฉีกแล้ว โอเคครับสวัสดีครับพบกันครั้งหน้าครับจากลุงมานพครับ